พักจัง ไม่ไลฟ์ TikTok นานมากใช่ชื่อคุ้นมากเลย เราต้องเคยคุยกันแน่นอนแต่ก่อนเราไม่ได้เป็นชื่อนี้ถูกไหม แต่ก่อนน่าจะเป็นแค่ อันนี้ถูกปะธรรมดาถูกไหมสวัสดีครับสวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีหนูแนนนะจ๊ะสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ นี่รอบดึกนะครับถ้าดึกก็อะไรนะ นะแม่เราจำได้สวัสดีจ้าหนูฟ้าสวัสดีครับทุกคนนะครับ ไม่ไลฟ์ TikTok มาสักพักหนึ่งจะกลับมาไลฟ์สักหน่อยจำได้เป็นไงเก่งปะ เป็นไง สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนยามดึกยามเย็น ยามบ่ายยามสายนะคิดถึงนะคิดถึงก็มาคุยกันแล้ว สวัสดีนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน MRT นะ ให้ทายว่ากำลังจะกลับหรือกำลังจะไป เวลานี้นะครับ จะไปเที่ยวไหนกลับบ้าน ไม่ไปไหนแล้ว กลับบ้านนะจ๊ะ กำลังจะกลับบ้านนะครับก็เลยมานั่งไลฟ์ TikTok นิดนึง เดี๋ยวเขาว่าเราน่าจะไม่ได้ไลฟ์ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณครับ ไปยิมมาเหรอจ๊ะ ชุดเหมือนคนไปยิมใช่ไหมจริงๆก็ไปข้างนอกมาเลยแต่แต่งตัวแบบนี้ แต่งตัวให้ดูถึงความชิล เพราะเราเป็นคนชิลๆ <laughs> ได้ปะ ไม่ได้ ไม่น่าได้นะสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ไม่ได้มาไลฟ์สักพักนึงเลย ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ ส่งเสียงกันได้ฟิลเตอร์น่าจะเป็นธรรมชาตินิดนึงนะ แสงธรรมชาติสุดได้อยู่ชุดไหนก็หล่อมากว้าตายแล้วลอยแล้วเนี่ย ลอย ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอมีแต่เธอนั้นไม่ต้องกลัว คนเยอะไงถ้าคนเยอะเราจะอายเขาอันนี้เรานั่งอยู่แบบเงียบๆสวัสดีครับพี่คิวนะครับสวัสดีนะครับผม เป็นยังไงบ้างนะฮะคิดถึงเวอร์คิดถึงเวอร์มาคุยกัน นะจ๊ะ สวัสดีครับผม มันคนเมาวะจริงๆคือไม่ได้เมานะอาจจะนอนน้อยไปหน่อย แต่ก็ไม่อยู่ในเลเวลที่ถึงขั้นเรียกว่าเมาได้แต่อาจจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องก็ ปล่อยไปแล้วกัน <laughs> ปล่อยไปได้ไหม สวัสดีครับเจอกลับมาเล่น TikTok แล้วเรายังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเอาคอนเทนต์แบบร้องเพลงได้ไหม เอาเพลงอะไรดีเพลงไหนกำลังคิดตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนยามดึกนะครับ สวัสดีจ้านันทิชานะครับ ฟิตเนสอยู่เหรอครับไม่ฟิตเนสครับกำลังจะลงจาก MRT นะฮะ เราจะกลับบ้านก็เลยนั่งไลฟ์แบบนึงตรงนี้มันดูคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เข้าบ้านเราน่าจะไม่ได้ไลฟ์ วันนี้คนมาที่บ้านเยอะนิดนึงแต่อยากไลฟ์วันนี้เราจะแบบ อยากไลฟ์วันนี้ก็ต้องไลฟ์วันนี้ วันนี้แบบแต่งสีมาดูไงผมมันก็กำลังยาวพอดี ก็เลยไลฟ์สักหน่อยดีกว่า นะครับผม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน ยามดึกนะครับยังไม่นอนกันเหรอ ทำอะไรกันอยู่ เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจที่ซ่อนไว้ไกลไหนจะกลับมา เพิ่ง2 ทุ่มเองจ้ะ 20:57นะอีก3 นาที3 ทุ่มแล้ว ยังไม่ดึกเลยดึกก็ประมาณกี่โมงจ้ะ4 ทุ่ม5 ทุ่ม จริงๆก็พูดไปอย่างนั้นแหละก็คือ <laughs> จะบอกว่าอะไรเวลานี้เขาเรียกว่าอะไร กันช่วงอะไร ฟ้าครึ้มเหรอไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรช่วงสายๆเหรอ อยากรู้หนูนอนเช้ามาตายแล้ว อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่า มาดึกไม่บอกมันไม่ได้ มันต้องใช้คำว่าอะไรมีใครบอกเราได้บ้างถ้าสมมติเป็นในช่วงเวลาแบบ2-3 ทุ่มเนี่ยดึกมันต้องแบบ 4-5 ทุ่มป่ะ5 ทุ่มเที่ยงคืนนี่ไหม เรียกว่าดึกป่ะอันนี้มันเรียกว่าอะไร เรียกว่าที่รักได้ไหมตายละเล่นอะไรนะ พูดเองเล่นเอง อ๋อปกติเราต้องเจอกันตอน5 ทุ่มใช่วันนี้มา3 ทุ่มก็พอแล้ว5 ทุ่มจะกลับไป เล่นเกม <laughs> 3 ทุ่มเหมือนบ่ายโมงตายละ งั้นมาเจอกันตอนบ่ายนะครับ3 ทุ่มก็คือบ่ายโมงเนี่ย เที่ยงคืนเรียกว่าเวลาใกล้นอน เราจะบอกว่าอะไรดีสมมติว่าเรามาเวลานี้เราจะบอกว่าอะไรดี วันนี้เจอกันเวลาดึกนะครับเจอกันดึกๆหน่อยไม่ได้นะเพราะมันยังไม่ดึกพอป่ะ3 ทุ่ม ต้องบอกว่าอะไรวันนี้มาเจอกันเวลา ค่ำๆค่ำๆ3 ทุ่มมันก็ไม่ค่ำนะวะค่ำมันต้องทุ่ม2 ทุ่มป่ะ ทำไมมันต้องยากขนาดนั้นเลย หัวค่ำเหรอ อันนี้ก็หัวค่ำใช่ไหมเนี่ย3 ทุ่มนะ3 ทุ่มเนี่ยหัวค่ำอยู่หรอ หรือมันมีไอ้นี่มากกว่าหัวค่ำ เรามาเจอกันในช่วงหัวค่ำกำลังจะดึกนะครับเนี่ยอยู่ตรงกลางไหมอยู่ตรงกลางระหว่างเราได้ปะ เรามาเจอกันช่วงหัวค่ำระหว่างดึกนะครับช่วง3 ทุ่มไม่หัวตอนเช้า ทำไมไม่แจ้งเตือนนั่นน่ะสิ ไปปิดอะไรไว้หรือเปล่าสวัสดีครับพี่ขวัญครับทำไมถึงไม่แจ้งเตือนหนอ มันมีวิธีการรีไหมเราลบ TikTok แล้วลงใหม่ดีกว่าดูซิว่ามันจะแจ้งเตือนไหม ลบ TikTok แล้วลงใหม่ สวัสดีครับทุกคนมันแจ้งเตือนไหมหรือว่ามันเข้ามาแล้วมันเห็นเองอยากรู้ว่า ที่รักทำอะไรคะ กำลังรอคุยกับที่รักอยู่ยังไงคะนี่ตายแล้วตายแล้วเล่นอะไรเป็นเนี่ย ตายแล้วเล่นอะไรเป็นเนี่ย พี่น็อตไม่ค่อยลงคลิปเลยพี่น็อตคิดไม่ออกอ่ะช่วยพี่น็อตคิดหน่อยดิ พี่น็อตจะลงคลิปเลยมีคนมาแล้วต้องแบบ ต้องทำไงดิ เขินนะเขิน ให้คนลงหน่อยได้ปะ คนเยอะ คนให้โทรกับคนลง <laughs> เขินเขิน ไม่แจ้งค่ะเข้าเมนพี่นัทไลฟ์พอดีไม่แจ้งนะคือความคิดถึงแล้วจริงเหรอทำไมมันถึงไม่แจ้งอ่ะทำยังไงให้มันแจ้งอ่ะทุกคนมีใครบอกไหม หรือ TikTok เราลวน อยู่บน MRT ครับใช่แล้ว ลงคอนเทนต์หล่อๆเนี่ยตั้งแจ้งเตือนไว้แล้วด้วยจริงเหรอทำไมถึงไม่แจ้งอ่ะพี่ขวัญ แปลกจังเลยเพราะว่าอะไรหนอ เพราะว่าเราไปปรับเลยปะ หรือว่าต้องลบ TikTok แล้วลงใหม่มันจะช่วยไหม ของเราก็ ของเราแต่ของเราไม่เคยเห็นใครแจ้งเตือนในการนี่เลยนะคือเพื่อเราเราก็ตามไว้นิดหน่อยตามนิดหน่อยก็ มาทันไหมนะทันครับพี่ลูกหมูสวัสดีครับ ทันครับวันนี้มีเด็กทิ้งไปดูเนี่ย มีเด็กทิ้งไปดูละครเวทีรัชดาเฉยเลย ตอนแรกจะแอบไปจะกลับไปห้องเด็กสักหน่อยเด็กทิ้งไปดู ละครเวทีละเรียบร้อยเลย ต้องกลับบ้าน ตั้งกระดิ่งไว้หน่อยยังไม่เตือนเลยจริงหรอสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีครับพี่ลูกหมูครับ เพราะพี่ลูกหมูอยู่กับพี่ๆเยอะไงแล้วก็เลยเรียกว่าพี่ลูกหมูทั้งโกรธเรานะ เราไม่ได้คิดอะไรเลยเราเรียกพี่คือเรารักทุกคนนะ สงสารไปลากเด็กกลับมาโทรไปหาเด็กตอนประมาณ 6:30 ตอนนั้นอยู่สีลมใช่ไหม เด็กบอกว่า จะไปดู รัชดากับพี่แป้ง ไปดูละครเวทีแล้วพี่แป้งก็โทรมาอีกรอบนึงบอกว่าเลื่อนเป็นทุ่มครึ่งจะเอาอะไรไปทันแล้วดูแต่งตัวไปรัชดาแต่งใส่อย่างนี้เข้าไปอ่ะ มันก็ดูชิลเกินไปปะ บางทีมันก็สวัสดีครับสวัสดีโฟครับ สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยทุกคนถ้ากดติดตามน้องถ้าข้าบอดแจ้งเตือนครับทีหลัง ถ้ากดติดตามคือเอาหรอคือเราต้องเข้าไปกด อันนี้หรอสงสาร ขอโทษที่ขำไม่เป็นไรเราเข้าไปหาเด็กก็ได้เด็กเด็กบอกเด็กเด็กจะลงมาอยู่ยาว เด็กบอกเด็กจะทำโชว์นะ แต่ว่าหนีไปดูละครเวทีซะละ ให้เขาไปดูบ้างเขาเพิ่งลงมา แต่เราก็จะแอบจะหายไปบ้างง่วงมากง่วงมากก็ไม่ให้นอนทุกคนไม่ให้นอนอยู่กันก่อนปกติง่วงมากก็ไม่นอนได้นะครับไม่ได้ เราจะฉีกทุกกฎไปง่วงมากต้องอยู่ต่อ ช่วงมากต้องอยู่ต่อ Hello พี่นัท Hello ครับ Hello everyone How are you Are you okay มานอนกับบังสิว้ายตายแล้วตายแล้ว ห้องอยู่ไหน ได้ป่ะไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่บ้านเขาไม่อยู่ข้างๆอ่ะ เขินอะ ใครปกติใครเขาทำกันมานั่งไลฟ์ตรง MRT แต่เราชอบมากเลยมันดูแบบเป็นสถานที่ที่แบบ Hello I'm from Philippines fan Really thank you thank you thank you for your support นะครับ Thank you for your support นะครับ พี่ขวานนูเห็นนะ ลำลูกกาคลองสี่ค่ะโอ้โหแล้วก็กาคลองสี่แล้วลูกกาคลองสี่นี่ต้องไปนั่งรถตู้ไหม ขับรถไป ก็น่าจะบ่ได้ ต้องมาลงคูคนนะครับ ตายแล้วตายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับจะเข้ามาไลฟ์บ่อยๆ เข้ามาไลฟ์บ่อยๆดีกว่าเราจะหา แต่เราจะ มาขายของอะไรทุกคน มาขายของแล้วเราจะได้เจอเราบ่อยคน Good and how you and you been doing okay? Yes, I'm okay. It's not bad, but actually I'm try a little bit, but I'm okay. I'm tired about work, but it's okay, no worry. สวัสดีจ้าหนูแนนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ส่งเสียงหน่อยเร็วแต่เราจะหนีนะ เราจะมาดูกัน เราต้องเข้าไปตั้งค่าใช่ไหม ยังไงนะคือเราต้องไปตั้งค่าให้มันแจ้งเตือนของทุกคนเหรอ That's good and I'm happy to hear that. Yeah. Thank you. And the one you can ask me about you want to know anything. สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ If you want to know anything นะครับ พี่ซัง สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนยามดึกนะครับแต่เราจะไปแล้วนะอีกแป๊บนึง Wish you right now. สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อยู่คนเดียวไม่เหงาไหม เดี๋ยวไม่หายคิดถึงเลยเราจะมาบ่อยๆนะจ๊ะ อันนี้แบบไม่ได้ไลฟ์นานไงโผล่มาบ้าง จุงจิ้งหัวใจอองเล ชอบนะ หมายถึงว่าเราอยากให้คนอื่นที่เราไปกดติดตามแจ้งเตือนต้องตั้งค่าเปิดแจ้งเตือนจ้า อ๋อต้องตั้งค่าเปิดแจ้งเตือนจริงเหรอ ขอบคุณครับ TikTok มันรวนไหมคือเราอะ ลงไม่เกี่ยวน่าจะคลิปน่าจะไม่มีคนดูเอง คือเราไม่ได้ทำคลิปนานมากเลยเราลงคลิปแบบเดือนละครั้งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลงคลิปไปแล้วเราก็มีคลิปลบคลิปไปบ้างบางอันแต่ต้องดูก่อนว่าจะทำคลิปอะไรดี Where bus Yeah, do you know MRT? MRT is a ภาษาอังกฤษ รถไฟฟ้าใต้ดินเขาบอกว่าอะไรอะ Train. And I'm not sure. <laughs> How to say is a bread? I don't know. MRT. I'm not sure. Yes, subway. <laughs> Yes ถูกต้อง Subway ครับ Subway is this. <laughs> Yeah, subway ใช่ป่ะมันเรียก subway ไหม I'm sorry, but my English is a pretty bad, but I will practice for everyone, for you, but I want to I will take time for practice, but some subway on sky แล้ว BTS อะแบบ BTS เรียกว่าอะไรครับ ไม่รู้ครับเรียก Sky Train Sky Train or subway, right? ใช่ไหม เราต้องไปฝึกแอบซุ่มซ้อมภาษาอังกฤษก่อนหนักละ มันนึกไม่ออกอ่ะ เนี่ย Sky Train แสดงว่าแบบ ยังพอได้อยู่ ศัพท์ภาษาอังกฤษ เบสิกพื้นฐาน ที่เรา จำอะไรไม่ได้เลย แบบกล้าถามว่ากล้าตอบมาเลย กล้าถามว่ากล้าตอบ ใครกล้าถามว่ากล้าตอบนะครับขออย่าให้แบบอะไรแบบ โอ้ I mean โอ้ I mean doll อ่า อ๋อเขาถึงถามไหมว่าแบบคุณอยู่กับใคร I'm alone, I'm boy is รัชดา watch ละครเวทีภาษาอังกฤษคือ อะไรวะ เรียกว่าอะไรนะ Did you have a good day? Yeah, it's a good day today, not bad นะครับงูปลาปลา You look handsome today because of my is wrong wrong ที่แปลว่าผิดอะ messy hair มีคนบอกว่าเราเป็น messy hair คือเป็นเด็กผมยุ่ง ยุ่งเหรอก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะมีใครเคยเป็นเหมือนเราปะเออทำคอนเทนต์ดีไหม แบบตื่นมาเราต้องแบบไม่ชอบเซ็ตผมเนี่ยเราจะเป็นอย่างนี้แหละอันนี้คือทรงที่ออกจากห้องน้ำแล้วกลายเป็นทรงนี้เลย มีใครเป็นไหม เดี๋ยวอีกสักประมาณ10 นาที5 ถึง 10 นาทีเราจะไปนะครับผม Musical anything อ๋อ เป็นไปได้ Musical ใช่ไหม สวัสดีนะครับผมสวัสดี สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีพี่ตองนะครับ เราต้องเรียกทุกคนพี่เลยเนาะแล้วขออนุญาตเรียกทุกคนพี่ได้ปะ I want to allow everyone I think everyone is เขาเรียกว่าอะไรอะ older than me my age สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนยามดึกนะครับผมไม่จ้ะผมตื่นมาผมฟูเป็น PI โอ้โหจบละ จบแล้วเราต้อง ไม่นี่เวอร์ไม่หานั้นหรอก เวลาออกจากห้องก็คือต้องเอาน้ำแบบราดหัว เอาน้ำราดหัวให้ผมมันดูแบบ เซอร์นิดนึง มีใครเป็นปะไม่ได้ไม่มีใครเป็นอ่ะน่าจะมีเราเป็นคนเดียวเอาจริงผู้หญิงแต่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ถ้าทุกคนก็คือ หรือแม้แต่ผู้ชายก็เหอะไม่น่ามีใครชอบทำให้ผมตัวเองยุ่งปะ Wet look เหรอจ๊ะใช่ครับ wet look แบบ every time every day everywhere เป็น wet look ตลอดเวลาครับไม่เที่ยวหรอไม่ได้ไปเที่ยวครับพี่โหนงครับสวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากสีลมครับผมแต่ไม่ได้ไปสีลมแต่ไม่ได้เข้าสมาคมนะแค่ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาเลย ไปคุยงานมานิดนึงนะครับ คุยงานสักนิดสักหน่อยนี่เป็นไง แต่จะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับผม wet look เท่ากับไม่สระผมถูกต้อง จริงๆมันมี trick ของเราเอง What have you been up to lately? What have you been up to lately? Wet look ไม่สระผมเตียงช้างคุยงาน ไปคุยกับพี่สาวไปคุยงานกับพี่สาว เรื่องจะเอาของมาขายเฉยๆก็เลยใส่อย่างนี้ไป What have you been up to lately? Maybe ว่าทำไมถึง อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณพี่แนนนะครับ เชื่อไหมตั้งแต่ไลฟ์ TikTok มายังไม่เคย ถอนเรื่องอะไรสักบาทเลย ไม่รู้ได้อะไรแล้ว Beauty Shop สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ จะบอกว่าอะไรดีอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน จะบอกว่าอะไรดี Go to business talk with sis ลองถอดดูค่ะเผื่อรวยแล้วขอบคุณครับ นี่ครับมีคนช่วยตอบนะ Go to business talk with sis มีคนช่วยตอบ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อุ้ยแรกว่าพี่จะเรียกพี่แนนว่าลุงเราไม่ได้เรียกแนนว่าพี่เราเรียกหนูแนนตรงเนี้ย เพราะเรารู้ว่าแต่เราจะโดนคืนเราต้องเปลี่ยนไปก่อน เป็นยังไง เราอะรู้ทัน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม คงจะต้องไปฝึกภาษาอังกฤษจริงจังละแบบไม่ได้ใช้นานมาก คือเราอ่านออกแปลได้ก็น่าจะได้ในระดับหนึ่งนะแต่แบบ conversation แบบ part of speaking กับ listening นี่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะแบบ แย่นิดนึงเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีทุกคนยามดึกนะครับ บ้านช่องไม่กลับมาบ้านแล้วนะแฟนว้าวตายแล้ว ตายแล้วไป เราจะกลับแล้วแต่จะกลับเราจะเข้าบ้านนะครับ อันนี้แวะมาไลฟ์ก่อนสักประมาณแบบนึงก็เป็นค่อยไปกับเด็กฝรั่งก็บอกความสุขให้เรารู้เอง บางทีเราไม่รู้ว่าเหมือนเขาถามมาเมื่อกี้แบบ สวัสดีทุกคนยามดึกนะครับแต่เราจะไปแล้วนะทุกคน เราต้องไปฝึกฝนก่อนเดี๋ยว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 น้ำหนักเกินไป น้ำหนักเกินไป จะขายเสื้อผ้าครับเราจะ อยากเป็น fashionista เป็น fashionista จะแต่งตัว เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งตัวเราจะมาดูกันว่าจากเด็ก ว่าไงเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีน้องชายนะครับผม จะบอกว่าน้องก็ไม่ได้นะ <laughs> สวัสดีครับคุณเพื่อนครับ ก็คือเราเป็นคนแต่งตัวไม่เป็น เราอยากจะแบบลอง อยากลองแต่งตัวไปนู่นไปนี่ดูเป็นแฟชั่นเนี่ยอยากหาอะไรทำก็เลยอยากจะลองแบบทำคอนเทนต์นะจะถ้าสมมติเป็นไปได้ก็คืออาจจะลองทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการแต่งตัว จะอาจจะทำถ่าย YouTube ของตัวเองด้วยนะครับ จากคนที่ไม่มี taste เรื่องการแต่งตัวเลยวันนึงวันนี้จะมาแต่งตัวจะเป็นยังไงบ้างทุกคนสามารถแบบคอมเมนต์เลยไปบอกนี้ได้ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างดูเลยดูแต่งตัวเลยใส่กางเกงช้างกับเสื้อ ยืดหนึ่งตัว แต่ยังไม่ได้ไปไหนวันนี้แค่ไปหาพี่ไงก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวว่าจะเอาเสื้อผ้ามาขายนิดหน่อย จะกลับบ้านแล้วตอนนี้ นะครับแต่จะ กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน เดินไปกับเราแป๊บนึงแล้วกันเราต้องเดินเข้าบ้านเราจะเหงานิดนึงแต่ต้องดูทางด้วย จากลูกลุงสู่คนฟู ลุงนะ เห็นอย่างนี้ก็อายุเพิ่ง20นะครับผมยังไม่แก่นะครับ I'm just 20 yesterday เลย เพิ่ง กำลังเด็กเลย I'm so young. Actually I'm younger than everyone, you know everyone. อุ๊ย หายไปไหนนะ เคยทำตั๋ว MRT หายปะ ไปผิดทางจ้าไปผิดทางนะจ๊ะเกือบเดินหลงไปอีกทางหนึ่งนะจ้า วันนี้ฝนตกนะระวัง ฟ้าผ่าไม่ตก คุณ รู้คุณรู้ได้ไงคุณอยู่กาญจนบุรี คุณอยู่กาญจนบุรีคุณจะรู้ได้ไงว่านี่ฝนโอ้โห มันตาเห็นเลยว่ะ ไม่ตกเกือบละ ไปเยอะนะที่รักสวัสดีครับพี่ออฟครับสวัสดีครับพี่ขวัญครับต่อไปเจอกันนะครับ บ๊ายบาย นะครับ ป้าปุยจ้าเดี๋ยวเรายังไม่ไปเราอีกแป๊บนึงเลยสัก5 ทีต่อไปละ ไปแล้วตัดผมดีไหมหรือไว้ผมนี้ดีทุกคน คนว่าไงบ้าง เราจะกลับมาไลฟ์บ่อยๆแล้ว จะได้แบบ คิดถึงทุกคนเนี่ย เชื่อไหมว่าเราจำได้ด้วยนะ ว่าใครเข้ามาดูเราบ้าง เข้ามาบ่อยๆนี่จำได้ จำได้แบบจำได้จริงๆ ไม่ได้โม้ เป็นไง คิดถึงพี่นาปลาเผาชอบตีลังกา ทำไมต้องตีลังกาเนี่ย ชอบชื่อจังเลย คิดถึงพี่ก็มาคุยกับพี่ นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะครับกำลังจะ กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ตามทุกรอบที่เข้ามา ชอบอ่ะชอบชื่ออ่ะชอบชื่อก็จะต้องถาม ถ้าไม่ชอบไม่ถามนะบอกเลย สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ชอบเธอและชอบหนูดังตายแล้ว ว่าแล้วต้องมานะจ๊ะ ว่าแล้วต้องมาแบบนี้ <laughs> ชอบอยู่แล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินอีกนิดนิดหน่อยๆเข้าบ้านแล้ว วิ่ง หมีชะคาด้วยเอ้ยอ่านถูกปะเนี่ย มีหมีชะคาชะคาคืออะไรอ่ะ หมีมันต้องเรียกว่าชฎาเหรอมันไม่ได้ชะคา ขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่จะมาไลฟ์บ่อยๆนะจ๊ะ จะไม่อยากรับไม่อยากสัญญา แต่ว่าจะมาไลฟ์บ่อยๆ แต่ช่วงนี้ขอเคลียร์กันแต่จะไปเป็น ในนี่ละ ไปนั่งเล่น TikTok ละ ข้ามถนนกันนึง ดูรถกัน โอเค เอาที่พี่นัทสะดวกได้เลย รักตายเลยแบบนี้ ตายแล้วจะเป็นดาว TikTok เหรอ เออดาว TikTok ต้องเป็นยังไงขอเทคนิคหน่อย ขอเทคนิคในการเป็นดาว TikTok หน่อย สวัสดีค่ะ บับเบิ้ลซีบับเบิ้ลซีก็มาดูเราบ่อยใช่ไหมเราจำได้ใช่แล้วนี่ไงวันนี้มาแล้ว มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไป มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เร็วๆนี้ แต่ไม่ใช่วันนี้ not today ขยันพูดด้วยนะ เราต้องแบบ เราต้องกล้าพูดไงเราต้องแบบ don't shy don't be shy เราต้องไม่อายนะ ไม่อายเราจะได้ เก่งๆ โอ้โหแต่เสียงที่บ้านไม่ก็ต้องเสียงที่ไหนก็เบาบ้างจบเลย <laughs> จริงเหรอ ตายละ ขอโทษขอโทษขอโทษ มันน่าจะปรับไม่ค่อยได้แล้วด้วย